จากที่วันก่อนได้ไปถ่ายที่สนามโรงเรียนพดุงนารีนะครับ เป็นถ่าย Just Pick One คุณรู้จักไหมพดุงนารี
รู้จักครับผม
เอ๊ะคุณไปรู้จักใครที่นั่นนะ ก็จะไปถ่าย Just Pick One ทีนี้ไปถ่ายน้องๆที่เขาซ้อมอยู่ใช่ไหมครับ น้องๆเยาวชนน่ะที่ไปซ้อมไปฝึกอยู่บังเอิญมีคนหนึ่งที่ได้ดูคลิปแล้วเขาก็เลยบอกว่าอยากจะส่งต่อรองเท้าให้กับน้องๆที่มาฝึกเขาก็เลยทักเข้ามาในเพจ ทีนี้วันนี้ก็เลยจะไปหาเขาแล้วก็จะได้เอารองเท้ามาแล้วก็ส่งต่อให้กับพี่ไก่ที่เป็นหนึ่งในผู้ฝึกสอนของสนามบาสโรงเรียนพดุงนารีนี่แหละนะครับ ฝากไปให้กับเด็กที่เขาใส่ได้ เดี๋ยวจะบอกว่าสนามนี้เล่น 5-5 อีกแล้ว วิ่งเหนื่อยอีกแล้ว แต่ว่าอย่าไปบอกเจนะ เรารู้กัน2คนนะ เจไม่รู้นะว่าเล่น 5-5 เนี่ย เนื่องจากวันนี้พี่ไก่มาให้เกียรติมาเล่นสนามบาสของเรา เราก็เลยจะมอบเพลงนี้ให้กับพี่ไก่นะครับเพลงนี้มอบให้กับพี่ไก่นะครับ จ่ายพลาดเลย โอเคครับ พี่ไก่ฝากให้เด็กๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ